coenzymeq10 หรือว่า CoQ10 เนี่ยมันเป็น antioxidant ที่สำคัญมากกับสุขภาพของไมโตคอนเดรียนะครับซึ่งก็คือสุขภาพของเซลล์เพราะว่าไมโตคอนเดรียเนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ของเซลล์ใช่ไหมครับทำให้เซลล์เนี่ยมีพลังงานมากเพียงพอในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้เซลล์เนี่ยอยู่รอดนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยครับไมโตคอนเดรียเนี่ยจะสร้างพลังงานให้กับเซลล์นะครับโดยการเปลี่ยนวัตถุดิบก็คือน้ำตาลหรือว่าไขมัน แล้วก็ออกซิเจนคือจากอากาศที่เราหายใจนะครับให้กลายเป็น ATP หรือว่าพลังงานให้เรา แต่ทุกครั้งที่ไมโตคอนเดรียสร้างพลังงานเนี่ยมันจะเกิดสารที่เป็นอันตรายแล้วก็เป็นพิษกับไมโตคอนเดรียด้วยนะครับ นี่แหละถึงเป็นความสำคัญของ coenzyme Q10 เพราะว่ามีฤทธิ์เป็น antioxidant ในการกำจัดสารพิษก็คือพวก free radicals ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการสร้างพลังงานหรือว่าสร้าง ATP ภายในเซลล์นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยได้รับ antioxidant อย่าง coenzyme Q10 มากพอในทุกๆวันเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยครับมันเสื่อมช้าลง เซลล์ก็จะมีพลังงานมากขึ้น แล้วก็สุขภาพดีขึ้น ป่วยช้าลงนั่นเองครับ